เพิ่งเดี๋ยว
ครับผมดาวจิตรเมืองนนท์ครับผม
อ่ะนี่เป็นชื่อ
แต่ผมแสงเทียนเอกมงคลครับ
อ่ะถามดาวก่อนดาวเราซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์เหมือนเดิมนะวันนี้เคยเจอเขายัง
ใช่ครับ ยังครับผม
ยังนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
128ครับ
128เมื่อเช้าดาวมาเท่าไหร่
มาเกินจุดหนึ่ง
จุดหนึ่งตัวนี้ผ่านแล้วนะเราสูงเท่าไหร่ดาว
ครับผม 175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
22ครับผม
ของเราได้ไงมวยเข่าหรือว่าฝีมือหรือว่ายังไง
ก็ฝีมือ
ฝีมือนะเห็นเขาไหมเขามีอะไรบ้าง
ก็เหมือนกันครับ
คล้ายๆกันใช่ไหมความสูงความยาวเราน่าจะได้ลอยหน่อยนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไงบ้างของเรา
ก็เสมอเหนือเพชรทีเด็ด99ครับ
ที่นี่นะและก่อนนั้นอีก2ไฟต์เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ชนะบินเหลี่ยมธนวัฒน์แล้วก็เพชรนิรันดร์ครับผม
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
128
วันนี้ก็128นะ 128มันต้องคุมไหมนี่หรือว่า
ครับ ก็
นิดๆ
นี่ครับผมเนี่ย
สัก3 กิโล
ใช่ครับ
เราชกมวยมาถึง150ไม่เกินไหม น่าจะเกินนะ
ครับ
เราแฝดพี่หรือแฝดน้องเนี่ย
แฝดพี่ครับ
แฝดพี่เป็นคนจังหวัด
ชลบุรีครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวชลบุรีแล้วก็นนท์ช่วยเชียร์ผมด้วยครับเที่ยงนี้เต็มที่ครับ
ส่งมาให้เขาหน่อย <laughs> โอเคของบ้านดาว เป็นไงบ้างเราซ้อมอยู่ไหน
ผมซ้อมอยู่สิงห์ปาตองศิษย์หนุ่มน้อยที่ภูเก็ตครับ
กับพี่หนุ่มน้อยนะกี่วันซ้อมมา
ครับ เดือนหนึ่งได้เลยครับ
เดือนหนึ่งเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็มวยฝีมือครับ
มวยฝีมือนะเห็นไอ้ดาวเนี่ยเขาเป็นไงบ้างมีอะไรบ้าง
ครับ ก็เขาฝีมือเหมือนกันครับมีศอก
คือวันนี้มาชกที่นี่ถ้าเรี่ยวแรงไม่ดีลำบากนะเจอเจ้าภาพด้วยเหนื่อยด้วยนะ
ครับ
ต้องทำให้มันเยอะนะแต่ว่าร่างกายเราไม่มีปัญหา
ครับ ไม่มีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
173ครับ
ปล่อยๆครับ
62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
20
เมื่อกี้มาเกินไหม
มาพอดีเลยครับ
พอดีพอดีนะ
ครับ
ล่าสุดผลงานชกไว้ที่
ชกไว้ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะวินครับ
ร้อยเท่าไหร่
127 126
เวทอะไรของเราอะไรดีสุด127กับ128
127น่าจะดี
127เหมือนนี่เราปล่อยมาขึ้นมานิดนึง
ครับ เพราะต่อยกลางวันด้วย
อ๋อกลางวันนะไม่มีปัญหาแล้วอีก2ไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็ชนะครับ
ชนะหมดเลยชนะมากี่ไฟต์ติดนี้
ครับ 3ครับ
เราอะไรไปสู้กับดาววันนี้
ก็น่าจะตีนซ้ายครับ
ชิงจังหวะนะ
ครับ
เราคนจากจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์อะไรสงขลาครับ
ก็ฝากจังหวัดชาวสงขลากันครับเป็นกำลังใจผมด้วยเต็มที่ครับ
โอเคโชคดีน้องชาย
ครับ